สวัสดีครับ
คดีเด็ด
วันนี้ผมธรรมนูญหรือก๊อฟที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ฮุนไดนีโอตากสินและพระรามสอง พูดถึง ห้า ข้อว่าทำไมถึงต้องเลือกเป็นฮุนได เอช วัน Elite หนึ่ง ราคาที่จับต้องได้ ขายในราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ข้อ สอง หน้าตาและการตกแต่งภายนอก เหมือนรุ่น เอช วัน Deluxe ทุกอย่าง ราคาถูกกว่า สองแสน บาท เช่น ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ กระจกแฟลชชาร์จที่ประตูสไลด์ทั้งสองข้าง ไฟท้ายสวยงามและโดดเด่น เบาะหนังสีเบจ และพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารกว้างขวาง ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยม มาพร้อมกับรัศมีวงเลี้ยวเพียง ห้าจุดหก เมตรเท่านั้น ข้อ ห้า เอช วัน Elite มาพร้อมด้วย warranty ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฮุนได เอช วัน Elite มีด้วยกัน สาม สีคือ หนึ่ง สีบรอนซ์เงิน Hyper Metallic สอง สีเทา Steel Graphite สาม สีดำ Timeless Black นี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจฮุนไดนีโอตากสินและพระรามสองด้วยนะครับ
ดีเด็ด